เอาเต็มตัวรับพร จะได้อนุโมทนาให้พร เมื่อเช้านี้เขาถาม ว่าวัน สิบเพ่ง เอามาห่มเดี๋ยวบอกห่มวัดบอกกับว่า ธรรมดา ลูกเพอเหินน้อย แยกเหินออกไปแล้ว ไม่ได้จะมาเหินปู่เหินย่าเลย ปู่ย่าตายสว่างขึ้นไปอีก บันหนึ่งอีก ลูกเพอเหินน้อยเหินห้ามเลย ไม่ได้จะเมื่อเหินปู่เหินย่าได้ วันนี้วันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคณะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นยี่สิบแปด ขอน้อมถวาย นะภัตตาหารวานข่าวเนื่องในวันเกิด พันตำรวจเอก ทัชพล แสงแก้วเนาะขอ ให้ เนาะขอดวงวิญญาณขอดวงวิญญาณของเพื่อนนะผู้อยู่ ในภพภูมิอันดีนะยิ่งยิ่งขึ้น นะเป็นวันเกิดของคนตาย นะนี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะตายแล้วก็ยังทำบุญวันเกิดอยู่ นะก็ ทำบุญให้เป็นบุญให้เป็นกุศลนะเนื่องในวันเกิดของผู้ตาย นะก็วกไปวนมานะสองคุณ ชนทันขจีพันธ์ ขอทำบุญถวายภัตตาหารเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะเป็นบุญเป็นกุศลเป็น อานิสงส์แห่งการทำบุญ นะแก่บุพการีญาติพี่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยล่วงเกินกันมานะก็ทำไปเถอะนะทำบุญไม่ว่าปรารภเหตุใดนะย่อมเป็นอานิสงส์ทั้งนั้นนะ นะทำบุญวันเกิดของคนตายทำบุญวันตายของคนเกิดนะก็ล้วนแล้วแต่เจตนาก็คือทำบุญ นะแต่การ นะ เหตุของการทำนั้นทำไปเถอะ นะอย่าไปหยุดเดินนะอย่าไปหยุดอยู่ นะอย่าไปหยุดอยู่นะแต่เพียงเท่านี้นะเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องคุณงามความดี นะความเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายนะเป็นเพื่อนร่วมรุ่น นะก็มานึกถึงว่าเอาเถอะ นะเพื่อนร่วมรุ่นที่ยังไม่เป็นอะไร นะก็รวมเงินรวมทรัพย์ไว้ นะพอถึงวันเกิดเพื่อนคนหนึ่ง นะตามทะเบียนตามอะไรก็ปรารภเหตุของการทำบุญนะถึงแม้ว่านะเพื่อนคนนั้นนะไปอยู่ในสัมปรายภพนะไปอยู่ในภพหน้าข้างหน้าที่ดีที่ นะสุขอยู่ก็ก็ทำไปนะไม่ได้ขัดข้อง นะการทำการพูดการคิด นะมันมีนะตัวกรองตัวกลั่นนะก็คือตัวเมตตากรุณา นะเมื่อมีเมตตากรุณามุทิตานะเป็นตัวกรองตัวกลั่นเราจะนะหยุดอุเบกขาไม่ได้นะทันทีเราจะใช้อุเบกขาทันทีไม่ได้นะเราต้องผ่านนะการที่กิจที่กายทำคำที่ปากพูด เรื่องที่ใจนึกคิดนะต้องผ่านเมตตาก่อนนะอยากให้คนอื่นได้ความสุขอยากให้คนอื่นนะได้ความดีได้ความงามได้ความพ้นนะจากความ นะทุกข์ยากนะแล้วอยากให้คนอื่นคนอื่นเขาได้ดีนะเมื่อเขาได้ดีแล้วเราก็ดีใจด้วยนะอนุโมทนาด้วย อย่าถ้าไม่ไหว นะจริงๆแล้วเนี่ยท่านจึงให้ใช้อุเบกขานะอุเบกขาวางเฉยวางกลาง นะใช้ตอนหลังก่อนนะไม่ใช่ว่าจะใช้อุเบกขาเลยอุเบกขาเพราะเราไม่ชอบมัน อุเบกขาเพราะเราไม่ชอบในคนนี้นะอุเบกขาเพราะเราไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากยุ่ง นะไม่อยากวุ่นวายกับคนนี้อุเบกขานะอย่างนั้นก็ ก็ได้นะถ้าคนคนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้เรานะคนคนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเราแต่แรก นะถ้าคนคนหนึ่งได้เกี่ยวข้องเราแต่แรกนะเป็นนะลูกเต้าเหล่าหลานเหลนนะเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักมักคุ้นนะก็ต้องนะกรองด้วย เมตตานะความเป็นมิตรความเป็นไมตรีนะความเอื้อเฟื้ออาทรกรองด้วยความเอ็นดู นะหวังดีหวังงาม นะกรองกลั่นด้วยนะความที่เราชื่นชมเมื่อเขาดีขึ้นนะดีใจด้วยเมื่อเขา นะเหมาะควรขึ้นนะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆพระพุทธเจ้านะจึงใช้ อุเบกขานะเพื่อการปล่อยวางแต่นี้ การปล่อยวางนะมันไม่ได้เสียหายนะการปล่อยวาง นะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะไม่ว่าเรื่องใจของเราไม่ว่าเรื่องของใครๆ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะการปล่อยวางนี่เป็นการสร้างความแข็งแกร่งนะสร้างความเข้มแข็งสร้างความแข็งแกร่งให้ใจนะใจยอมรับได้ใจเข้าใจได้นะใจที่มีพื้นที่ นะสำหรับที่นะอยู่ของใจนะนั่นการปล่อยวางและการอุเบกขา นะการช่างหัวมันนะบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่งดงามนะเป็นเรื่องใหญ่โตนะเป็นเรื่องที่ประคับประคองใจเราให้ใจเราเข้มแข็งแข็งแกร่งนะเรายอมรับ ตามจริงเป็นจริงอันนี้ คือหลักพรหมวิหารธรรมนะที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้นะแต่คนโดยมากข้ามกระโดดไปใช้อุเบกขา นะมากกว่านะมันเป็นอย่างนั้นบางทีก็ไม่ได้ใช้เลยนะบางทีก็ นะมุทิตาแทบว่าไม่มีนะเป็นอย่างนั้นนะนั่นเรื่อง ของจิตใจนะเรื่องของความดีงามนะเรื่องของการทำความดีทำไปเถอะ นะ ทำความดีไม่ต้องอะไรมากมายนะแล้วก็ให้นึกถึงให้คิดถึงว่า นะสมองนะของเรานะไม่ใช่ตู้แช่ นะไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ยัดเข้าไปในตู้แช่เก็บไว้ในตู้แช่เก็บไว้ในตู้เย็นนะหัวใจของเราไม่ใช่ตู้เซฟนะที่จะเก็บของนะมีค่านะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์นะ ร้ายอารมณ์ไม่งามเก็บเก็บไว้ในใจใจของเรามันไม่ใช่ตู้เซฟที่จะเก็บของ นะเอาไว้เก็บของที่มีคุณค่าเก็บความสงบเก็บบุญเก็บกุศลนะไว้ในตู้เซฟดีที่สุดเลย นะสมองเราไม่ใช่ตู้เย็นไม่ใช่ตู้แช่นะที่เราจะแช่อันนั้นแช่อันนี้ นะไว้ไม่ได้เลยนะเก็บไว้นานๆไม่ได้นะเพราะว่านะบางครั้งบางคราวเราไม่ต้องคิดทุกข์คิดยากไม่ต้องคิดลำบากไม่ต้องคิดวุ่นคิดวาย นะไม่ต้องคิดนะเดือดคิดร้อนอะไร นะเพียงแค่เก็บทิ้งบ้างนะที่แช่ไว้แช่ไว้ บางทีแช่ไว้นะก้นตู้แช่จนลืมนะจนเน่าจนเสีย นะเหมือนพวกแช่ของในครัวนะบางทีก็ลืมไปนะซื้อของมาก็เอาอันใหม่ทับลงเอาอันใหม่ทับลง แล้วอันเก่าก็เป็นขยะอันเก่าก็เป็นของทิ้งอันเก่าก็เป็นของเดน นะถ้ามันเป็นของเก่าของเดนแล้วค่อยทิ้งนะมันก็นะเสียหายนะเหมือนกันนะใครใครคนใดคนหนึ่งนะเก็บความโกรธแช่ไว้เก็บความหลงแช่ไว้เก็บความเมาแช่ไว้เก็บความพอใจความไม่พอใจแช่เอาไว้แช่เอาไว้มันทับถม มันหมักหมมลงไป อ่านั่นเป็นเรื่องที่นะเราต้องคิดเลยว่านะการ นะใช้สมองคิด นะเพื่อที่จะนะให้เกิดความปลอดโปร่งเกิดความโล่งเกิดความสบายใจนะมันเป็นเรื่องที่ที่เราต้องคิดแบบนั้น นะไม่ใช่เอาสมองมาเป็นตู้เย็นเอาสมองมาเป็นตู้แช่นะอย่างนั้นมันแช่ได้ทั้งนั้นแหละแต่มันแช่ไปแล้วมันก็เสียนะตัวตู้ก็เสียตัวของที่แช่ก็เสีย นะตัวสมองก็ได้นิสัยเก็บเอาแต่เรื่องไม่ดีนะเขามาว่าให้ฉันเขามานินทาให้ฉันเขามาพูดให้ฉันเขามาเบียดเบียนฉันเขามาเอาเปรียบฉัน เก็บเก็บเอาไว้ นะฉันไม่พอใจคนนั้นฉันไม่พอใจคนนี้ นะมันเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยนะแทนที่จะเก็บทิ้งแต่ไม่เอาเก็บแช่ เข้าไปในตู้เย็นแต่ตู้เย็นก็หมักหมมหมักดองนะฉะนั้นโลกนี้ใครใครก็ตามนะเราไม่ควรไปพอใจหรือ ไปไม่พอใจ นะถึงแม้ว่าเขาจะนะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราก็ตามนะเราไม่ นะควรที่จะไปถือกรรมถือเวรนะเพราะจบจบกันไปแล้วแล้วกันไป นะถือเอาความพอใจไม่พอใจนะเหมือนกับเอาของแช่ทิ้งไว้ นะโดยไม่เก็บทิ้ง นะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะกินไฟฟ้าเสียเปล่านะตู้แช่ก็เสียหายของนะที่เอามาแช่ผักก็เหี่ยวนะเนื้อปลาก็นะไม่สดใหม่นะอันนั้นเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบว่าคนเรานะถ้าถือเอาแต่เรื่องไม่ดีไม่งามนะถือเอาแต่อารมณ์ถือเอาแต่ใจนะมาแช่ไว้ในตู้แช่มันไม่ได้หรอกนะอะไรที่ไม่ดีต่อใจ เราก็รู้นะเราก็รู้นะอารมณ์ของเราใจของเราไม่ดีต่อใจเรา นะนี่มันเป็นศัตรูตัวร้ายพระพุทธเจ้าว่าใจเป็นใหญ่นะใจเป็นใหญ่อะไรที่มันดีกับใจทำไมเราไม่เอาใส่ไว้ในใจอะไรที่ไม่ดีต่อใจเราเอามาใส่ไว้ในใจคนใดที่ไม่ดีต่อความรู้สึกเราคนดีคนใดไม่เหมาะกับความรู้สึกเราเรามักจะแส่เรื่องเร็วเราเรามักจะสนใจเรามักจะใส่ใจนะอันนั้นมันคือตัวบาปนะตัวบาปที่ไม่มีสติไม่มีปัญญานะตัวบาปนี่มันเร็วนะมันเร็วว่าเออเราไม่พอใจนะคนนี้เราไม่พอใจคนพวกนี้นะเราไม่ นั่นนะก็โอไม่โอเคกับคนเหล่านี้เราก็แย่นะเพราะว่านะเราจะถืออารมณ์นั้นตลอดไปนะแต่ทีเนี้ย นะใครนะดีกับเราใครไม่ดีกับเราเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะเรื่องของเราก็สบายสบาย นะพระพุทธเจ้าว่าอะไรเป็นประโยชน์กับอะไรนะให้รู้ว่าอะไรนั่นเป็นประโยชน์กับอะไรนะแล้วอะไรนั่นไม่เป็นประโยชน์กับอะไรนะเหมือนควายนี่นะควายนี่มันแช่นะจมปลักหมักขี้ตมขี้โคลนนะขี้ตมขี้โคลนหน้าร้อนมันก็ดีต่อควาย นะเหมือนกัน นะ อะไรที่มันเหมาะมันควร นะแก่นะสิ่งนั้นๆนะสิ่งนั้นๆก็มีคุณค่า นะเหมือนเรากินข้าวนะร่วมวงเนี่ย นะช้อนกลางมันมีอันเดียว นะช้อนกลางมันมีอันเดียวแต่มันมีคุณค่า นะเพราะคนนั้นก็หยิบช้อนกลางคนนี้ก็หยิบช้อนกลางนะแต่ซ้อนช้อนส้อมหรือช้อนตักกินนะของเราเองนะถึงแม้ว่าเรามีทั้งช้อนมีทั้งส้อมมีทั้งนะตะเกียบคู่มีทั้งอะไรมันเป็นประโยชน์เฉพาะเรา มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนช้อนกลางทั้งที่ช้อนกลางนะมีอันเดียวนะช้อนส้อมมีสองอันมันแค่เป็นประโยชน์กับเราตอนที่เรากิน นะตะเกียบมันมีอันเดียวมันไม่มีประโยชน์ตะเกียบมันมีสองอัน มันก็มีประโยชน์แต่เราเอาตะเกียบของเราเนี่ยนะคีบอาหารให้คนอื่นกิน เขาเอาไหมเขาก็ไม่เอานะเขาก็รังเกียจเหมือนกัน นะฉะนั้นอะไรบางอย่างนี่มันมีประโยชน์กับอะไรนะอะไรบางอย่างมันไม่มีประโยชน์นะกับอะไรนะเหมือนมูดคูดหนอนน้ำเน่านะมันก็เป็นประโยชน์ต่อหมูหนอนนะหนอนนะขับไล่ไปเคลียร์ออกมันก็กลับคืนมาเคลียร์ออกมันก็กลับคืนมานะเพราะน้ำมูดบูดเน่านะของเน่าๆมันเป็นของดีนะของหนอนมันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่หนอนนะเห็นคุณค่าของมัน นะเอาน้ำหอมไป ฉีดใส่หนอนหนอนมันก็ตายเท่านั้นเพราะไม่มีคุณค่ากับมันนะ ควายนอนน้ำหมักปลักโคลนก็ตามนะมันก็ชอบของมัน นะฉะนั้นใจเราเนี่ยเราเลือกที่จะชอบ ในสิ่งที่มีประโยชน์นะเลือกที่จะยินดีพอใจกับสิ่งที่มีคุณค่ามากๆแล้วก็เลือกที่จะอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆนะกับเรื่องที่กับความคิดที่กับอารมณ์ที่กับคนที่ ที่ไม่ไม่เป็น ประโยชน์ต่อใจไม่นะเป็นเรื่องดีต่อใจนะใครไม่รู้สึกดีนะจึงใช้อุเบกขานะก่อนจะอุเบกขาก็เมตตาก่อนกรุณาก่อนมุทิตาก่อน นะจากนั้นจึงอุเบกขาตอนท้าย นะอันนี้เป็นปฏิปทาของนะพรหมเป็นปฏิปทาของนะผู้ที่มีจิตใจงามแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้หมายว่าจะให้จิตใจของท่านทั้งหลายงดงามหรอกนะเอางามพอดี นะเอาสวยพอดีเอาหล่อพอดีนะพอดีพอดีนี่แหละนะไม่ต้องงามเป็นพระอริยะเจ้าไม่ต้องงามเป็นพระอรหันต์หรอกนะก็เอาแค่ว่า นะเรานะรักษาตัวเองได้นะเราใช้ตัวเองรอดนะเราปลอดภัยกับตัวของตัวเองก็พอนะอย่างนั้นนะก็ขออนุโมทนานะแล้วก็แจ้งนะเพื่อทราบว่าวันสิบเพ็ง นะก็ปกตินะฉันอยู่วัดเรา นะก็ไม่ได้ไปรวมนะที่นั่นที่นี่นะเพราะว่า นะลูกสะใภ้ นะออกเรือนใหม่นะคงนะไม่ปรารถนานะจะกลับมานะบ้านพ่อปู่แม่ย่าเท่าใดนักนะถ้าไม่มีธุระภาระนะมีธุระภาระนะนะขัดไม่ได้นะลูกสะใภ้ออกเรือนใหม่นะค่อยไปกินข้าวเรือนปู่เรือนย่านะก็คงจะประมาณนั่นแหละใจคนเราไม่เกินกันเท่าไหร่หรอกนะอุปมาอุปไมยนะให้เห็นภาพนะชัดเจนดังนั้น เรื่องความดีความงาม นะเป็นเรื่องที่ที่พวกเราต้องใส่ใจนะก็อนุโมทนานะให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นพรวันเกิดนะเกิดวันนี้ก็ให้มีความสุข นะความสงบความสบายนะความสุขความสงบความชุ่มฉ่ำความเอิบอิ่ม นะอยู่ที่ใจ นะใจที่อยู่ความดีนะใจที่มองความดีนะแค่ยิ้มเช้านี้ นะชีวิตเราทั้งวันก็มีความสุขนะได้ยิ้มอิ่มจากใจนะโลกนี้ก็เปลี่ยนได้นะถ้าสุขสงบอยู่ในใจใจเราก็ดีงามนะถ้างดงามออกมาจากใจ แล้วคำพูดการเป็นกันอยู่นะคำ กล่าวการ เป็นการทำอะไรก็ตามดีงามทั้งหมดนั่นแหละนะถ้าใจไม่สวยใจไม่หล่อนะใจไม่นะปังปังนะนะทำอะไรก็แย่เหมือนกันแหละนะฉะนั้นใจนะที่สวยงามนะใจที่งดงามนะเป็นใจที่ ที่ไม่ต้องอธิบายนะเหมือนภูสูงภูเขามันสูงนะมันก็ไม่ได้เคยอธิบายว่ามันสูงนะเหมือนทะเลมันลึกนะมันก็ไม่เคยได้อธิบายมันว่ามันลึก นะความดีในใจของคนเราก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องอธิบายนะให้รู้แค่ว่า เราอยู่เพื่อความดีงามนะถ้าทำความดีวันนี้เป็นหลักประกันตลอดทั้งนะ วันหน้าชีวิตหน้า ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังนุหังคิปะเมวะสามิชตุสัพเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิโชติระโสยธา มินิโย วิวัชชานุสัพพโลโก วินา เตมวันวันดาระโยสุขีดิงกายุโกมวาปิวันดานาสิ เรสนิจังวุธามชายโนชาตารโอ ธรรม วันดาติอายุวันโนสุขั ง บาลังอายุโดพระโดทิโร วานาโดปฏิปานโด โส กาชนาตเมดาวิสุขังโสอาติคาชติอายุนตวาพลังวันนังสุขังชาปฏิปานโด ดีกายโยยาสุวะโหติยะทายะโตปปชติมวตุสาปมังกาลังราคันโดสัมมเดวตาสัพพบุทธานุภาเวนัสันตาโสทีปวันตุเต ปาวตุสาปมังกาลังราคันโดสัมมเดวตา ปธรรมานุภาเวนัสันตาโสทีปวันตุเต ปาวตุสาปมังคลังราคันโนสาปเดวตา สาป คานุภาเว นัสดาโสติ ปาวันตุเต